ไปก่อนจ้า
อ่ะสวัสดีแนะนำตัวกันหน่อยลูก
ก็หนูชื่อมุกนะคะ GP 13ค่ะ
อ่า
มันต้องใช้จี
อ๋อหนูมุกชยดาเกียร์มาค่ะ
อ่า
อ่า
สวัสดีครับไนตี้ครับนายนมัสการประคาสมบัติครับ
อ่า
ที่ถามหน่อยความรู้สึกที่ได้รับการชื่อว่าเป็นผู้ชนะเลิศในวันนี้ความรู้สึกเราเป็นไง
รู้สึกว่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณทางรายการ GMMTV POCKYIDOL ที่ให้โอกาสหนูได้มาพิสูจน์ตัวเองในงานนี้ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับก็จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นตัวเองเหมือนกันครับก็ขอบคุณโอกาสดีๆอย่างนี้ครับขอบคุณครับ
ระหว่างเส้นทางกว่าจะถึงจุดนี้มันต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้างสำหรับอะไร
สำหรับผมด้วยความที่ว่าต้องร้องเพลงไปด้วยตีกลองไปด้วยปกติผมก็ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนครับนี่ก็เป็นโชว์แรกครับ ครับผม
ใช้เวลาเตรียมตัวนานไหมลูก
ก็ตั้งแต่รู้ว่าจะได้โจทย์มาครับก็เริ่มซ้อมตั้งแต่ตอนนั้น
ทำไมเราถึงเลื
จริงเหรอ
อกทำทั้งสองอย่างทั้งที่เราบอกว่าเราแบบไม่เคยทำ
เพราะว่าคิดว่ามันเป็นแบบ
อะไร
final stage แล้วอะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วผมตีกลองไปแล้วครับครั้งนี้ก็เลยเพิ่มร้องเพลงมาด้วยครับ
อืม อืม อืมซึ่งตอนนั้นอะตอนช่วงระหว่างซ้อมช่วงเนี้ยเรามั่นใจแค่ไหนกับ
ว่าเราจะทำได้
เอาจริงๆแรกๆก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่าแต่ว่าพอแบบซ้อมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีความมั่นใจขึ้นว่าคิดว่าทำได้แน่นอน
เออ
อะไรเป็นแรงผลักดันให้เรารู้สึกว่าเราจะทำมันสำเร็จในวันนี้
คิดว่า ความมุ่งมั่นครับ ครับผม
อ่ะมุกล่ะคะมุกโชว์อะไรลูก
มุกแล้วลูก
หนูโชว์เป็นเพลงคุณและคุณเท่านั้นค่ะ ร้องเต้นแรปค่ะ
อ๋อหนูก็เลยได้ใจกรรมการไปเลยอ๋อหนูเลือกเพลงที่ดีลูก นี่คือรู้มาก่อนไหมว่าบอสไลเซอร์เขานั่งอยู่ตรงนั้น
รู้ค่ะ แต่ว่าชอบเพลงนี้อยู่แล้วด้วย
อ๋อ อ่ะแล้ว
ยากไหมเพลงนี้ยากไหมในความรู้สึกเหรอ
หนูรู้สึกว่าค่อนข้างยากเพราะว่า <laughs> หนูทำสามอย่างทั้งหมดเลย แล้วก็ แรปหนูก็ต้องมาแต่งเอง ก็มีเบรกแดนซ์ที่เป็นเต้นอีก แล้วก็รีมิกดนตรีด้วยค่ะ
แต่งแรปยากไหมลูก
ใช่ ตอนแรกรู้สึกว่าท้าทายค่ะ แต่ว่าพอได้ลองแต่งดูก็รู้สึกว่าสนุกดีค่ะ
เอาแล้วรอบหน้าเราจะกี่ละ สาวแรป
แล้วเมื่อกี้คอมเมนต์จากเจ้าของเพลงเขาเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมเพราะว่าแบบเราร้องเพลงเขาเราเปลี่ยน ท่อนแรปเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ว่าหนูก็อยากจะทำให้ดีที่สุด อยากให้พี่แกงส้มดีใจ
บอกอะไรกับพี่แกงส้มนิดนึง
หนูเป็น FC นะคะ แล้วหนูก็ตั้งใจทำโชว์นี้มาก ๆ เลยค่ะ
อ่ะไลเซอร์เซ็นยังเซ็นยัง
ได้ยินนะคะ มองไว้อะ มองไว้ยังไงบ้างกับวงการบันเทิงเราอยากทำอะไรบ้าง อยากเป็นนักแสดงอ่ะถูก
อะไรดีก่อน
ถ้าส่วนตัวผมก็ อยากจะเอาจริงๆอยากทำหลายด้านครับแต่ว่า มันก็ถ้าพวกร้องกับเต้นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะต้องพัฒนาไปก่อนครับแต่ว่าตอนนี้อยากจะทำเป็นนักแสดง
หนูชอบใครในค่าย
เออมีใครเป็น
ชอบ
ไอดอล
ผมคิดว่าผมชอบพี่เจมีไนน์ครับเพราะว่าผมเคยร่วมงานกับเขามาด้วย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเคยไป
เคย
ตอนไหนฮะลูก
เมื่อปีที่แล้วครับผม
เออไปทำอะไรมาทำอะไรมา
เป็นโฆษณาครับผมก็ไปร่วมงานก็เห็นว่าเขาแบบเก่งดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ทำไมชอบเรื่องการแสดงอะคิดว่าทั้งที่เราร้องด้วยร้องได้ตีกลองได้อะไรอย่างเงี้ย เออ
ร้องตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับก็เลยอาจจะ
เออ เออ
ลองร้องกับเต้นน่าต้องพัฒนาไปครับ
แต่คิดว่าถ้าออกการแสดงนี้เอาอยู่
แต่ใช่คิดว่าชอบการแสดงมากกว่า
มุกเหรอลูก
ถามว่าอะไรนะคะ
หนูอยากทำอะไรอยากทำอะไรในวงการลูก
หนูอยากทำอะไรในวงการ
อ๋อ หนูจริงๆ หนูทำได้หมดเลยค่ะ ร้องเต้นแรปแสดงอะไรก็ได้ค่ะ ขอแค่ให้มีโอกาสมาให้ได้หนูได้ทำแค่นั้นค่ะ
แล้วหนูชอบใครอะลูกในค่ายไหน
หนูชอบพี่บอนนี่ค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้เจอ เออเป็นไงบ้าง
ได้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ได้เจอพี่เขาแล้วเป็นไงเมื่อกี้อะ
พี่เขาสวยมาก
บอกอะไรพี่วันนี้ไปวะเดี๋ยวนะลูก
รักนะคะ
ถามพี่เอมมี่ยัง
อุ้ยเอาละ
อ่า
อยากเป็นนักแสดงเหมือนกันไหม
อยากเป็นนักแสดงเหมือนกันค่ะ
มีอะไรอยาก
อยาก
ขอบคุณแฟนๆหรือเพื่อนๆที่แบบ
อ่าแฟน
support เราหน่อยไหมลูก
ก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคน อยากขอบคุณรายการนี้ อยากขอบคุณครอบครัวที่คอยสนับสนุนหนูตลอดนะคะ แล้วก็รักทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณครอบครัวนะครับที่มาคอย support ผมแล้วก็เพื่อนๆก็มาเชียร์ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนครับ
ก็คือจะติดตามพวกหนูได้หลังจากนี้
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณนะคะลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
ครับ
อ่ะยืน insert ก่อนลูกยืน
คะ
insert ก่อน